แหมช่วงนี้นี่ การที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีความสุขนะ
ครับ ยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ได้ดูฟุตบอลดีๆไงที่เซนต์เจมส์พาร์คใช่ป่ะเพราะว่าลาฟาเบนิเตสเจ้านายเก่าเนี่ย
อือหือ อ่า โอ้โหวันนั้น
เขาชนะเนี่ยเราก็รู้สึกว่ายินดีกับเขาไง
ดูอะไรนะ แฟนบอล
อันนี้เรื่องของนิวคาสเซิลล้วนๆเรื่องของลาฟาล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับทีมอื่น
แต่ว่ามันดังไปถึงที่สนามของเซาแธมป์ตันเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคู่นี้จบก่อนไง
ใช่
แล้วก่อนเข้าสนามเนี่ยแฟนบอลเขาจะออนอยู่ตรงหน้า
หน้าสนาม
เครื่องขายเครื่องดื่มอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเขาจะมีทีวีถ่ายทอดสด เป่านกหวีดเท่านั้นแหละที่เซนต์เจมส์พาร์คราฟา
ฟาลาฟาเอลลาฟาลาฟาเอล
ราฟาเอลราฟา ราฟาเอลราฟาราฟาเอลราฟาเอลเบนิเตส
ลาฟาเอลเบนีเทส นี่คือเพลงเชียร์
เป็นเชียร์โอ้โห
นะเพราะว่าทุกคนยังรักลาฟาอยู่นะครับ
ใช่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 
แต่ว่าเกมในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันมันไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องกับลาฟาเลย
เออแล้ว ไปเข้านิวคาสเซิลได้ไงครับ
ก็เป็นช่วงที่เดอะคอปมีความสุขใช่ไหมเพราะว่าเจ้านายเก่าก็ผลงานดี
อ๋อ อ่า
เจ้านายใหม่ตอนนี้ก็ผลงานดี
โอเค
ใช่ไหมบุกไปชนะที่เซาท์แฮมป์ตันได้แล้วก็
นะครับ
ตัวรุกก็ยังคงทำหน้าที่
นะเหมือนเดิมนะฮะ
อยู่ที่ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงสนามที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือเอสตาดิโอโดดาเกา
นะ นี่ดราก้อน
สนามมังกรนะ
คือแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ dragon
ดากอน
ใช่ไหมประมาณนี้
ดูแล้วสู้ราชบุรีของเราไม่ได้นะเพราะราชบุรีของเรา
<laughs> โอ้นั้นเจ๋งว่ะ
มีรูปมังกรเลยอ่ะ
เป็นมังกรเป็นหัวออกมาเลยอ่ะเห็นเลยอ่ะ
คือให้เห็นเลยเนี่ยสนามมังกรมันต้องเป็นแบบนี้
เออ ใช่นะฮะ
อันนี้ดูข้างนอกมันดูไม่ออกหรอกมังกร
อืม
ก็ไปแซวอะไรเขาอีกเนี่ย
คุณมาดูงานที่นี่ที่เมืองโอ่ง
เมือง
ราชบุรี
แต่ทีเนี้ยปอร์โต้เขาดีกรีไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาเป็นจ่าฝูงของลีกโปรตุเกส
นะฮะ ฟอร์มดีด้วยนะปีนี้
ฟอร์มดีแล้วก็มีกองหน้าคู่แฝด
นะฮะ คู่แฝดเลยฮะเออ
อาบูบาก้ากับใครอะมาเลกา
เออชื่อไม่เหมือนกันนะฮะ
คือไม่มีสายสัมพันธ์อะไรทางสายเลือดกันหรอก
คนละชาติพ่อแม่คนละคนคนละครอบครัว
ไม่เกี่ยวคนละชาติด้วย
แต่พอเวลาลงสนามปุ๊บมันเหมือนแฝดกัน
มันแยกไม่ออกเดี๋ยวฟานได้จะสั่งเอ้ย มาติปประกบอาบูบาก้านี่
นี่ไง เราก็มีแฝดไง
ใคร
เนี่ยช่วยเอาที่มาทิปกับฟันได
แฝดไง
ดูทรงมันคล้ายๆกัน
อ๋อทรงคล้ายๆกันอุ้ยแต่อันนั้นนั่นยิ่งแล้วใหญ่ทรงก็เหมือนกันทรงการเล่นก็เหมือนกัน
เออ เหรอ เหรอ อืม
ทีนี้สมมุติสั่งว่าโจเอลประกบอาบูบาก้าหน่อย
ใครคนไหนอ่ะ
โจเอลบอกได้
เออ
ไปประกบมาเลก้าแทนใช่ป่ะ
เออ ไม่ใช่
แต่ว่าเกมแบบเนี้ยผมตอนนี้ผมยังเชื่อใน speed เกมรุกของลิเวอร์พูลนะ ฟุตบอลโปรตุเกสเนี่ยมัน speed การเล่นมัน
ค่อยๆเซตนะ
ไม่เหมือนกัน
กว่าจะขึ้นมาข้างหน้าได้เนี่ยมันจะ เน้นแล้วเน้นอีกนะฮะ
ผมว่าทีมที่เจอปัญหาจะเป็นปอร์โต้มากกว่า
ต่อให้เล่นในบ้านก็ตามเหรอโอ้โห
ต่อเล่นในบ้านก็ตามแล้วอย่าลืมว่าการเล่นในบ้านนัดแรกคือนัดที่2ที่แอนฟิลด์รออยู่เนี่ยโอ้โหปอร์โต้คิดหนักนะ
เพราะฉะนั้นนัดนี้ต้องเก็บให้ได้
ต้องเก็บให้ได้แล้วถ้าให้ดีอย่าเสียประตูด้วยนี่มันโจทย์ยากถูกไหม
แล้วจะยังไงอ่ะจะกักกักอีกนะ
มันกักนะ
จะบุกเต็มที่ก็กลัวรอโดนสวน
ผมว่า
จะรับก็อ้าวแล้วนัดหน้าก็จะต้องออกไปเยือนเขาอีกอะไรอย่างงี้อีก
ถูก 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 ถูกหรือว่าก็ต้องคิดว่าไม่เสียประตูไว้ก่อนเป็นไปได้แล้วมาลุ้นทำประตูที่แอนฟิลด์
เพราะว่านะเป็นเป้าหมายแรก ค่อยว่ากันค่อยว่ากันนี่
ถูกไหม เพราะนั้นเกมนี้ผมมองว่า มันน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลในมุมมองผมนะน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลอาจจะไม่แพ้แต่ว่า
อืม อือหือ อืม
จะถูกกดไว้ไม่ให้ยิงประตูได้อาจจะอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อีกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
คุณจิตรกรว่าไง
ผมว่าชนะ ลิเวอร์พูลบุกชนะ
ชนะเลย ชนะ
ยิ่งเล่นแบบนี้ถ้าคุณมากักๆแบบนี้
เสร็จโดน
โดน แบบครึ่งกลางเอ้ยจะบุกดีไม่บุกเอ้ยรับดีกว่าเฮ้ยแต่ว่านัดหน้าก็ต้องไปเยือนเขานะ ยิ่งคิดมากโดน
โดน มีแต่โดน
อย่าขอแค่แบบเสี้ยววินาทีอะซาร่ากับ ฟิมิโน่ตอนนี้กำลังฮอตมากนะครับ
อย่าลืมมาเน่ด้วย
โอ้โหมานี่
นะ
ความมั่นใจไม่ค่อยมีช่วงหลัง
ฟันธงสกอร์หน่อย
ไม่แน่ เพราะว่าลิเวอร์พูลบุกไปชนะได้ 1-0 ครับ
1-0โอ้โหนี่แทบจะเรียกว่าขาข้างหนึ่งเหยียบไปในรอบ8ทีมสุดท้ายละ
ครับ
ผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะนะครับชนะได้อาจจะสัก 1-0 เหมือนกันนะมองแบบนี้เหมือนกันหรืออาจจะ
ครับ
2-1 ประมาณนี้ถ้า 2-1 นี่ยิ่งสบายเลยนะ
โอ้โห
ลิเวอร์พูลนะครับอ่ะ ก็แสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลล่วงหน้า
อีกแล้วครับโอ้โห
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะอ่ะก็ขอให้ลุ้นกันสนุกสนุกนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นี่เรียกว่าฟุตบอลเตะกันดีๆเนี่ยทุกวันเลย นะ
คืนนี้ตรงกับคืนวันแห่งความรักด้วยนะฮะ
ใช่
ไปดินเนอร์สวยๆนะฮะ แล้วก็หลับ ตื่นไม่ทัน
<laughs> ตั้งเวลาไว้ตื่นมาดู
โอเค
อ่ะนะครับขอให้สนุกกับเกมฟุตบอลนะครับแล้วก็มาเจอเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์
ครับ
ของทีมงานของพวกเรานี่แหละนะครับในแต่ละเกมแต่ละเกมกันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ